เรียบร้อย ขาดปุ๊ด อ่าเห็นไหมครับถ้าเข้าบดินอ่ะมันก็ขึ้นง่าย สวัสดีครับผม วันนี้กลับมาพบพบกันที่เก่านะครับ กับช่องเพทาย Channel ครับผม มาครับวันนี้อยู่กับ เจ็ดหกหนึ่งศูนย์ เอส กับที่ ห้าศูนย์หกศูนย์ นะครับ ยังพันละมากำลังตามมานะครับผม วันนี้อยู่กับทีมงานไร่อ้อยคุณหนุ่มเหมือนเดิมนะครับผม นี่ครับมาแก้มือ มาแก้มือครับวันนี้ รอบที่แล้ว รอบที่แล้วล้มไปสิบเทือนะครับ มื้อนี้มาแก้มือไหมครับเพราะว่าจังไดต้องไถให้มันได้ครับ เป็นลมก็ต้องไถครับเพิ่นว่า แต่มาแก้มือไหม ลองมึงครับมื้อนี้ว่าสิลมบ่ เดี๋ยวทาทาพี่ใหญ่มาอยู่ครับที่ห้าศูนย์หกศูนย์มากครับผม มื้อนี้กลับมาเปิดหัว ด้วย เจ็ดหกหนึ่งศูนย์ เอส นะครับ กำลังตามมา นี่ครับโซเฟอร์เฮาก็ เหมือนเดิมครับ ครับฝีมือให้ได้ครับเนี่ย แก้มือว่าไอ้มือนี่เฮา
แก่มือแก่มือ
<laughs> มือก้อนเป็นไง
ฝันหลายแล้วคืนนี้
<laughs> วันไรครับ โอ้ยแต่เด็กก็มาขึ้นอะ รอบสุดท้ายไหมครับรอบสุดท้ายมันค่าครับประมาณสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงครับจึงขึ้น ดึงประมาณแปดเทือนะครับสุดท้ายก็ได้วิน ดึงบ่ติงครับมันจูบแห้ง มือนี้มาแก้มือไหมครับผมแปลงเก้าหาหาสิบเท่าหาสิบเท่าได้ก่อน
สิบอะไรเนี่ย
หาสิบหกบ่
จะเป็นประมาณ อะไร สามสิบสี่ไร
สิบสามสิบสี่ไรแปลงกันเด้
สี่สิบ ว่าสิบสี่สี่สิบ
สี่สิบสามบ่
ประมาณ
สี่สิบสาม ประมาณหาสิบก็ไรเกือบหกสิบปุ่นละครับ วันนี้มาแก้มือไหมครับ <laughs> ไม่รู้ว่าจะเป็นตั้งไหนมาลุ้นมาชมกันครับ รอบที่แล้วมือเดียวสิบเทือครับเศร้าเอาซื่อๆแต่ว่ามือนี้ก็ใครแน่จักหน่อยครับแต่ว่าก็ อันตรายคือเก่านะครับแต่ว่าหนามันก็จิกล้ามแน่จักหน่อย บุลุยกับบ่ได้ครับผม เถ่าแกสั่งมาลุยครับ เพราะว่าที่เพิ่นหลายปลูกประท่านก็คือเก่านั่นแหละครับก็คือคือยังเคยบอกในคลิปมันแหละครับ ช่วงนี้ครับว่ามีทีมไหนออกนะครับนอกจากสองคันนี้นะครับ เพราะว่าปีนี้เพิ่นปลูกหลายเหลือเกิน รถมีสองคันเฮ็ดบ่ทันครับ เอาโอเคครับเพื่อบ่ให้เป็นการเสียเวลานะครับไปรับชมผลงานของทั้งสองคันนี้กันเลยนะครับผมว่าสิมันสักแค่ไหนนะครับผม เปิดฉากมาแก้มือไหม สิเป็นจังไหนเนาะมื้อนี้เนาะ ลุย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  มึงเอารอด น้ำยังโหงเอฟเม่งคือเก่า เละคือเก่า แต่ว่าฝนบตกมาสองมือแล้วครับ น้ำว่ามันไถให้หน้า เดี๋ยวหาศูนย์หกศูนย์สิตามมานะครับ เพราะว่าเพิ่นจอดกินข้าวเที่ยงอยู่ พอดีเพิ่นย้ายแปลงมานะครับ แปลงอื่นไปเราไถบ่ได้ครับน่าจะไถได้แปลงนี้แปลงเดียวแล้วครับ นะครับก็ คือเก่าแล้วครับล่มแหล่บ่ล่มแหล่ เอาครับคลิปนี้ก็ บ่ต้องอีหยังมากมายนะครับไปชมบรรยากาศการไถของ ทั้งสองคันนี้เลยนะครับว่าสิเป็นจังไดนะครับให้ภาพมันบรรยายเองเลยนะครับผม โอ้ เมฟแล้ว คันเจ็ดหกถึงศูนย์เอ็ด น่าจะล้มล่องนี้นะครับผม เนี่ย ล่องน้ำมันไหลพา นะครับถ้าถ้าฆ่าแล้วจะดิ้น <laughs> หันดิ้นนี่สิเงา <laughs> คือยังมือนั่นโอ้ดิ้นแล้ว เงาเลยครับ ฮะ เรียบร้อยแล้ว มาแก่มือแล้วมาซ้ำเติมเนาะนี่เนาะ <laughs> เรียบร้อยครับ เมฟแค่ นะครับ จะดิ้นหลายครับถ้าดิ้นหลายขึ้นยาก เรียบร้อย ขาดพุด ที่เงาครับ จากผมจะไปยืนอยู่จุดใด <laughs> ที่หาเกือบเกือบหกสิบไร่ เป็นตะล่มเบิดไฮเลยนะครับ อ่าเห็นไหมครับถ้าเข้าบดินเนี่ยมันก็ขึ้นง่าย ถ้าดิ้นเนี่ยโอ้งานยาก เรียบร้อยครับ ขึ้นง่ายๆสบายๆ แต่อย่าดิ้นถ้าดิ้นเนี่ยโอ้งานไงเลย คือยังรอบที่แล้วนะครับสี่ชั่วโมงอ่ะ คันหาศูนย์หกศูนย์ค่ะ หาครับลุยต่อลุยต่อ โอ้ กำลังไถดีๆนะครับ ฝนมาแล้วคุณอ่ะ ฝนครับแหล่มาเลย ฝน ไถเลี้ยวบ่เนาะ ฝนตกมาซ้ำนี่เรียบร้อยเลยนะครับเนี่ย อุตส่าห์เว้นไว้สองมือแล้ว ฝนมาอีกแล้วไง ขนาดพอให้ละตกยังซ้ำนี่ล่ะเที่ยวตกมาจะซ้ำไหน โอ้สภาพ นี่แหละครับ ไถให้ยามฝนก็ต้องทำใจจักหน่อย ฝนครับตัวแรงเขามาแล้ว เฝ้าตกเด้อฝนเลย <laughs> แต่ว่าหามบ่อยู่แล้วล่ะครับมันมาใกล้ล่ะ สงสัยตากล้องฉันต้องไปต้องไปลบอยู่ในรถเลยล่ะ เพราะว่าขั้นโฮมนี่ซอยไปได้ดอกขั้นโฮมน้อย รู้สึกว่ามันสิมาแห้งซะเหลือเกินครับ เอาถ้าทายจบบ่จบจังไดกะ ขอโทษขออภัยเด้อคลิปนี้ <laughs> ตามสถานการณ์มันเนาะ คิดว่ามันสิบตกนะครับเว้นไปตั้งสองมือแล้ว เอาดีนะป๋าเอ้ย โอ้ เสียงสายพานแอร์มาดังคักดังแน่เถอะ แม่นสายพานแอร์หรือลูกลอกแล้ว